มอร์เฟียสพูดว่าเมื่อคุณเข้ามาในเมทริกซ์มองไปรอบๆคุณจะเห็นนักธุรกิจอาจารย์ทนายพวกช่างต่างๆจิตของผู้คนที่เราพยายามช่วยเหลือแต่ว่าพวกเขายังเป็นส่วนหนึ่งของระบบ คนพวกนี้ส่วนใหญ่ยังไม่พร้อมที่จะถอดปลั๊กหมายถึงการที่จะสอนธรรมะใครสักคนคนคนนั้นจะต้องมีบุญวาสนามาก่อน เปรียบดังบัวสามเหล่าหรือสี่เหล่าที่อยู่ในโคลนตมนั่นเอง นีโอหันไปสนใจสาวชุดแดง จิตของเรามันเร็วมากนะครับหากคนที่เป็นมือใหม่การฝึกสมาธิ ก็ยังตามจิตตัวเองไม่ค่อยทัน อย่างเห็นสาวสวยเดินผ่านมาสายตาก็เหมือนถูกต้องมนต์สะกดทำให้ไม่อาจละสายตาได้เพราะฉะนั้นต้องจับให้ทันว่าจิตมันเริ่มสนใจตอนไหน มอร์เฟียสพูดว่า นีโอหรือมัวแต่มองมองสาวชุดแดงหันไปดูใหม่สิ ภาพได้เปลี่ยนจากสาวสวย เป็นสายลับ มอร์เฟียสอธิบายว่าสายลับจะไม่สามารถสายลับจะสามารถไปไหนมาไหนก็ได้ด้วยการสิงสู่จิตของคน สิ่งที่เราคิดว่าสวยงามสิ่งที่เราคิดว่าชอบเบื้องหลังของสิ่งที่ชอบนั้นมันก็คือกิเลสดีๆนี่เอง สิ่งพวกนี้มันจะปกปิดท่านไว้จากความจริงจะพาท่านหลงอยู่ในวงวังวนแห่งกิเลสทำให้มองไม่เห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ การที่สายลับสามารถไปไหนมาไหนด้วยการสิงสู่จิตของคนได้เพราะคนพวกนี้ไม่ได้ฝึกจิตคนพวกนี้มีจิตที่มีกิเลสอยู่จึงทำให้สายลับสิงสู่ได้ตลอดไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือคนแก่ และมอร์เฟียสบอกว่าพวกเราทำได้แค่หลบซ่อนวิ่งหนีไม่มีใครสามารถสู้พวกเขาได้เลยสักคนพวกสายลับต่อยกำแพงจนทะลุ เหล่าผู้คนกระหน่ำยิงกระสุนใส่แต่ไม่โดนเลยสักนัด แข็งแกร่งว่องไวแต่พวกเขาก็อยู่ในโลกที่มีกฎ มีเหตุเดียวกันนี้พวกเขาไม่มีวันแข็งแกร่ง และว่องไวได้เท่ากับคุณ ในเมทริกซ์นี้สายลับเก่งๆมีมากเลยนะครับสายลับเก่งมากเลยนะครับ มอร์เฟียสเคยเห็นการต่อสู้ของเหล่าสายลับมาแล้ว ตั้งแต่มอร์เฟียสได้ประลองกับนีโอมอร์เฟียสจึงคิดว่านีโอจะต้องล้มพวกสายลับได้อย่างแน่นอน นีโอถามว่าคุณกำลังจะบอกอะไรผม ผมหลบกระสุนได้อย่างนั้นเหรอ มอร์เฟียสบอกว่าเปล่านีโอผมจะบอกว่าเมื่อคุณพร้อมคุณไม่จำเป็นต้องหลบ มอร์เฟียสรู้วิธีรู้รูปแบบ ในการที่จะหลบกระสุน แต่ไม่สามารถทำได้ก็เหมือนกับรู้ว่าลิฟต์มีจริงลิฟต์เป็นยังไงแต่เมื่อไม่สามารถเข้าฌานได้ก็ไม่สามารถใช้ลิฟต์ได้ผมขอติดเรื่องอธิบาย วิธีหลบกระสุนไว้ก่อนนะครับ หมึกพิฆาตหรือเซนติเนลถูกออกแบบมาเพื่อค้นหาและฆ่ามนุษย์เซนติเนลคือระบบ เอ ไอ เปรียบเหมือนแบคทีเรียไวรัสหรือต้นไม้ที่ต้องการอาหารและแพร่ขยายพันธุ์เท่านั้น แต่ละอย่างล้วนมีหน้าที่ของมันเป็นระบบ เอ ไอ ของธรรมชาติที่ไม่มีดวงจิตควบคุมเหมือนกับคนและสัตว์